สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีรายการพระเครื่องอยู่ห้ารายการครับรายการแรกนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานใหญ่ครับ หรือว่าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม องค์นี้เรียกว่าพิมพ์อกวีนะครับผมพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับ ส่วนองค์ที่สองครับ เป็นพระสมเด็จ เช่นกันครับ แต่องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังคติไม่มีหู ส่วนใหญ่จะเจอแต่พิมพ์สังคติมีหูนะครับผมองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับ ส่วนรายการที่สามครับรายการที่สาม เป็นพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ องค์นี้เลี่ยมกรอบเงินกันน้ำไว้อย่างดีเลยนะครับพร้อมขึ้นคอได้เลยครับ ส่วนองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินเช่นกันครับองค์นี้เขาเรียกว่า พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ จีวรหงายนะครับ องค์ที่ห้าองค์สุดท้ายองค์เล็กๆนี่แหละครับ สุดยอดเลยนะครับเพราะว่าเป็นพระชัยวัฒน์ครับ พระชัยวัฒน์ ของท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มครับ พบเจอน้อยและก็หายากมากครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดแก่นาคนะครับผมเป็นโลหะผสมอ่าเป็นเนื้อแก่นาคนี่เองครับ อ่า อ่าเรามาเริ่มต้นดูกันที่องค์แรกก่อนนะครับองค์แรกก็สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานใหญ่หรือว่าพิมพ์ใหญ่ อ่า ท่านผู้ชมครับ อ่า สมเด็จนี่นะครับ วัดระฆังนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับผม ภาษาเซียนบอกพระสมเด็จ เล่นแค่ชอบนะครับผมเล่นด้วยความศรัทธาเล่นแค่ชอบ ไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้จริง ว่าสมเด็จสร้างกี่องค์นะ จำนวนการสร้างไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้จริงนะครับผมว่ามีการสร้างกี่องค์เพราะท่านทำอยู่ ท่านทำแล้วหมดแล้วแจกจำหน่ายเบิดหมดแล้ว ก็ทำขึ้นใหม่พิมพ์ขึ้นใหม่จึงมีหลายพิมพ์นะครับอย่างเช่น พิมพ์ใหญ่นะมีการจำแนกแยกปีกย่อยแล้วก็สิบกว่าแม่พิมพ์ บางท่านบอกยี่สิบแม่พิมพ์นะครับ และพิมพ์อื่นๆอีกนะครับผมท่านสร้างเรื่อย ท่านพิมพ์อยู่เรื่อยนะท่านพิมพ์พระตั้งแต่สมัยอยู่เมืองอ่างทอง จึงเรียกว่าสมเด็จ วัด เกศชโยพิมพ์นักเลงโต พิมพ์นักเลงโตก็เคยได้มาทีหนึ่งเมื่อปีที่แล้วองค์เดียว ยังไม่ได้อีกเลยนะครับ พิมพ์จริงๆนะ สมัยนั้นท่านยังไม่ได้รับตำแหน่งหรือยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นพระสมเด็จหรือพระสังฆราชนะ ท่านอยู่เมืองอ่างทองท่านทำสมเด็จวัดเกตเนี่ยเขาเรียกว่าพระของโขโต อ่า ภาษาก็ผิดเพี้ยนมาก็เลยเรียกว่า พิมพ์นักเลงโต จากผัวโตก็เป็นพิมพ์นักเลงโต เมื่อท่านได้เข้ามาอยู่ในเมือง อยู่ จำวัดที่ วัด อิน หรือว่าวัดใหม่พระทุรส ย้ายมาวัดระฆังได้ลงตำแหน่งเป็น พระสมเด็จ พุทธจารย์โตพรหมรังสีแล้วเนี่ย ญาติโยมลูกศิษย์จึงเรียกว่าพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับผม หรือว่าพิมพ์ วัดเกตชโยนะ นี่ ส่วนองค์นี้นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับผมพิมพ์ใหญ่อกตัววี ท่านผู้ชมเห็นได้ชัดเจน นะครับผม พุทธศิลป์ขององค์พระเนี่ยท่านดูนะครับ เห็นไหมครับสัดส่วน อ่ามีเท่ากันนะครับผมไม่ว่าจะ ดูแล้วพุทธศิลป์ถูกต้องตามแม่พิมพ์นะเขาว่าเล่นพระสมเด็จ เล่นให้ถูกพิมพ์ถือว่าเป็นต่อบางท่านดูพระเนื้อเก่าเล่นเนื้อเก่าได้ นะครับแต่บางท่านบอกว่าต้องดูพิมพ์เป็นหลักดูเนื้อให้เก่า อ่า ตามนะครับผมองค์นี้ เดี๋ยวผม จะซูมให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับผม อ่าซูมดูเนื้อใกล้ๆดู ดู อ่าเนื้อหาของพระว่าเป็นยังไงเป็นไงครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือเรา พิจารณา อ่าตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ พระเนี่ยอ่ามีฝ้า อ่าฝ้านวลฝ้าขาวเนี่ยบางท่านต้องดูรายละเอียดเหล่านี้พระองค์นี้สภาพเก็บนะครับผมมีร่องรอยการ สัมผัสน้อยนะครับเป็นพระที่ เก็บสะสมนะครับผมแล้วก็ เห็นไหมครับ พิมพ์ใหญ่อกตัววีนะครับผม ฐานสำเภานี่สวยจริงๆเลยนะครับผมเชิดเป็นเรือสำเภาเลยนะครับผมฐานสิ่ง ทีนี้ดูใกล้ๆนะครับผม จ่อดูใกล้ๆเลยนะครับผมโดย ยังไม่มานะครับนี่ นี่เริ่มต้นดูกันที่มุมเลย หัวมุมของพระนะครับมุมบนเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ดูเนื้อย่นแตกลายงา นะครับเมื่อกี้เรา เราดูเรายังไม่เห็นเลยนะนะครับ เมื่อเราส่องกล้อง อ่านี่ความละเอียด อ่ายี่สิบสี่ล้านพิกเซลแล้วก็ อ่าซูมมาที่ระยะสามสิบเท่านะครับผม เห็นไหมครับ นี่ เห็นเนื้อเป็นไงครับ โอ้ย เห็นแล้วว่าหนึบหนับนะครับผมเนื้อนี่นุ่มแล้วก็หนึบหนับ ส่วนผิวพระนะครับผมที่ยังไม่ผ่าน การใช้มากเนี่ยนะครับผมก็ เราก็จะเห็นฝ้าส่วนนี้เราเห็นฝ้าขาว นะเห็นอมอมฟ้าฟ้าสักนิดนึงอมเขียวสักนิดนึงนะ ภาษาเซียนรุ่นคุณปู่นะครับผมเรียกว่า เขียวก้านมะลินะครับผม อ่าเห็นไหมครับแต่องค์นี้โอ้โหถ้าผ่านการใช้นี่เนื้อนี่คงจะแน่นปักเลยนะครับผมดูตรงหน้าอก ท่านเอ้ยเนื้ออย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับเนื้อหา สวยมากนะครับผมมวลสารนี่โอ้โห นี่อ่าเห็นไหมครับ ชายผ้า ชายผ้าสังขารหรือ นะ โค้งลงมานะครับสมาธินะ พระองค์นี้มีนั่งสมาธิลาบนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานใหญ่นั่งสมาธิลาบนะครับ อ่าเห็นไหมครับตรงไหนที่เราสัมผัสบ่อยๆก็เกิดเป็น ความสวยของเนื้อพระนะ เห็นไหมครับนี่มวลสารนี่ชัดเจนเลย นะครับ ทั้งดินกำแพงดีว่าดินพระจากทุ่งเศรษฐี นะครับผม อ่าบางองค์นี่องค์นี้ส่องเห็น อ่าเหมือนแร่นะครับผมบางท่านบอกว่า ท่านนำพระจากทุ่งเศรษฐีมาเนี่ย อ่าไม่ได้มีเฉพาะเนื้อดินนะ เนื้อคินก็มีนะครับผมพระที่ชำรุดที่แตกหักเนี่ย ท่านก็เอามาเป็นมวลสาร นะครับเห็นไหมครับ นี่ พระแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับผม เห็นคราบน้ำมันตังอิ้วสวยงามมากนะครับผม เห็นลายกีเอ่อกีสรดอกไม้นะนะครับผมที่แห้งเหี่ยวแล้วก็ยุบตัวลงไป นะครับผม เมื่อดูด้านข้างขององค์พระเป็นไงบ้างครับนี่ เริ่มต้นดูด้านข้างขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหามวลสารเป็นไงสะดุดตาไหมครับ โอ้โหแบบนี้ พระองค์ไหนที่เราชอบที่เรารักเนี่ยนะครับผม ส่องทั้งวันก็ไม่ไม่เบื่อนะพระเครื่องเนี่ยนะ ทำให้คนใจเย็นลงทำให้คนมี สมาธินะครับผมเวลาได้ส่องพระนะโอ้โห รู้สึกมีความสุขนะ เห็นไหมครับ เนื้อนี่เห็นไหม โอ้โห เห็นไหมครับ เนื้อหานี่โอ้โห นี่ นะมาดูด้านนี้กันบ้าง อีกด้านหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับเนื้อหา โอ้โหงามตาจริงๆนะครับ นี่ นี่ ด้านบนขององค์พระนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีเนื้อนะครับผมโอ้โห ส่องแล้วเพลิดเพลินตาจริงๆ เห็นไหมด้านล่างนะครับผม นี่ รอยเหี่ยวย่นแบบนี้คือร่องรอยของธรรมชาติเมื่อเราพลิกมาดูด้านหลังของพระเนี่ยนะครับผม อ่านี่เห็นไหม เริ่มต้นจากหัวมุมด้านบนก่อนนะ เห็นไหมครับมีร่องรอยของการปาดนะ เมื่อกดพิมพ์พระลงไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็ ทำการ อ่าปาดเอาเนื้อส่วนเกินออกนะครับผมก็เห็นร่องรอยการปาด นะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่ นี่ เห็นไหมครับ เราจะเห็นรอยปาดออกนะครับผม รอยตัดเนื้อออกนะครับผม พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระที่พิมพ์ด้วยมือมีเนื้อ มีเนื้อส่วนเกินนะครับผม อ่าแต่อ่าเมื่อปาดเสร็จแล้วอาจจะมีส่วนเกินที่เล็กๆน้อยมาติดกลับขึ้นมาเห็นไหมครับ บางท่านเรียกว่ารอยเหนอะของเนื้อพระนะครับผม อ่า สมเด็จเห็นไหมครับ ส่องแล้วมันเพลินไหมพระองค์นี้เนี่ย นวลฝ้าขาวเดิมยังอยู่ พระสมเด็จวัดระฆังนะ เห็นไหมครับ ภาษาเซียนบอกเล่นกันแค่ชอบ เห็นไหมครับ โอ้โหสวยจริงๆเลยพระองค์นี้ เมื่อกี้ส่องดูเนื้อพระไปแล้วเป็นไงครับ ชื่นใจจริงๆเนาะ เห็นไหมครับ ใครมีเงินนะตลับสั่งตลับเพชร ขึ้นคอได้เลยนะครับผม พระสวยอะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ ใครชื่นชอบนะครับผมก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับมาขอดูรูปยิ่งดูในรูปถ่ายยิ่งสวย องค์นี้ไปเทียบกับองค์ดาราได้เลยนะครับ ว่าใครจะสวยกว่านะมีพี่พี่หลายท่าน ไปดูช่องเซียนใหญ่ ไลฟ์โชว์กลับมาดูผมเช่าผมเยอะแยะไปหมดเลยนะเพราะว่าพระไม่ต่างกัน ก็เรียนมาด้วยกันตำราเดียวกันนะวิธีการดูก็เหมือนกันนะครับผมอ่า ส่วนองค์ที่สองครับมาดูองค์ที่สององค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับผม อ่าเป็นบางขุนพรหมครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับผมเดี๋ยวซูมขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับผม เป็นบางขุนพรหมนี่ ไม่มีใบหูอ่าส่วนใหญ่พิมพ์สังคติเขาจะมีใบหูตัวแต่ถ้าเป็นพิมพ์สังคติที่มีหูไหลด้านนี้จะยกขึ้นนิดนึงนะครับผม อ่าผมลืมบอกไปสมเด็จวัดระฆังเป็นพระพิมพ์ด้วยมือนะ ผมอยากให้ผู้ชมสังเกตนะ สัดส่วนเขาจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมอย่างเช่นองค์นี้นะครับผมเห็นไหมครับเราดูเป็นสี่เหลี่ยมจริงนะครับผมแต่ไม่เป็น อ่าคือจะมีการเว้าหรือเอียงหรือมีการโยบ้างนะครับผมเพราะว่าเป็นพระพิมพ์ด้วยมือไม่ได้พิมพ์ด้วยเครื่องเช่นกันครับพิมพ์สังกติองค์นี้ก็เช่นกัน อ่าเห็นไหมครับ อ่าด้านนี้ใช่ไหมจะโยโย่เอียงเอียงหน่อยนะครับผมแต่องค์นี้มีคราบกุนะครับผมคราบกุ ที่เกาะฝังแน่นนะครับผมโอ้โห ได้เห็นคราบกุแล้วสวยนะครับผม สวยมากนะครับ เห็นไหมด้านหลัง อ่าผมส่อง ผม ว่าผมซูมให้ดูดีกว่านะครับผม เมื่อได้ดูแล้ว อ่าพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงครับ อืมได้ส่องไปพร้อมๆกัน เห็นไหมครับเมื่อซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมครับ นี่เราซูมเข้ามาใกล้ๆมาดูเนื้อหาของพระใกล้ๆแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ คาบกุนะเกาะแน่นนะ อ่าผมลงน้ำอุ่นแล้วนะครับพระองค์นี้นะครับผม อ่าเพื่อดูความว่า อ่าจะหลุดออกไหมนะไม่หลุดออกครับใช้ผูกกัน สไลด์ดูแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ เหี่ยวย่นเหมือนคนอายุพันปีเลยนะครับผมเหมือนอายุร้อยปีเลย อ่า เห็นไหมครับ เป็นเนื้อหาพระที่สวยนะครับพระองค์นี้สวยนะ อ่า เห็นไหมครับ นี่ ด้านข้างของพระเนี่ย คาบกุนี่โอ้สวยจริงๆนะครับนี่ด้านข้างนะครับผม พระองค์นี้สภาพ สวยมากมากเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ออกไซด์ความเก่านะ นี่ย่นเหี่ยวเป็นหนังช้างนะ เห็นไหมครับ คราบ ฟอสซิล ภาษาจีนเรียกฟอสซิลนะครับฟอสซิลของคราบกรุหรือว่าฟอสซิลกุเนี่ยนะครับผม หรือว่าคราบกุเดิมเนี่ยนะครับ จะเห็น เห็นได้ชัดเจนแล้วก็ ส่องแล้วสวยมาก อ้าวนี่เห็นไหมครับ ใครที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้นะ แนะนำให้เอาไปขึ้นคอได้เลยเช่นกันนะครับผม ราคาพระเครื่อง เป็นเรื่องสมมุตินะครับผม นี่ ชื่นชอบก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับมาขอดูรูปถ่ายตัวจริงได้นะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นนะครับผม มาดู หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม A นะครับผม ท่านผู้ชมครับ ผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะว่า องค์นี้เลี่ยมกรอบเงินกันน้ำไว้แล้วนะครับผม เป็นงานที่ดีมากนะครับผม ไปสั่งเลี่ยมทุกวันนี้นะต้องมี สองพัน ได้แล้วเนื่องจากว่าราคาทองขึ้นราคาเงินก็ขึ้นคอยขึ้นตามเมื่อสักปีที่แล้วก็ยังพันกว่าบาทอยู่แต่ทุกวันนี้ต้องมี สองพัน อ่าแล้วจะมีช่างเลี่ยมให้หรือเปล่าไม่รู้ ช่างฝีมือสมัยนี้นะครับผม ค่อนข้างจะหายากนะครับผม องค์นี้เราเห็นน้ำทอง ส่องเข้าไปเห็นน้ำทองแล้วเป็นพระผิวเดิมนะพิมพ์นิยม A นะครับผมมีตาพระอินทร์เห็นไหม อ่าส่องเห็นตาพระอินทร์นะครับผมมีเส้นน้ำตกตรงนี้สองเส้นนะครับผมด้านหลังขีดนี่อ่า ทีนี้ก็ซูมดูเนื้อดีกว่าเนื่องจากว่าพระอยู่ในกรอบเนี่ยค่อนข้างจะมอง ยากนิดนึงนะครับผม อ่าเลี่ยมกันน้ำ กับราคาที่ผมจะเปิดให้เนี่ย ถูกมากนะครับทำไมต้องถูกมากก็ต้นทุนมันไม่สูงได้มาได้มาไม่แพง นะครับอ่า เห็นไหมครับ ยังมีคราบน้ำทองอยู่นะครับผมแล้วก็ ผิวพระนี่เหี่ยวย่น คล้ายผิวมะระ นี่ เห็นไหมครับ คราบขี้เบ้า นี่มันอ่าคราบขี้เบ้ายังอยู่นะครับผม นี่เห็นไหมตาพระอินทร์ อ่าเห็นเป็นลูกตาอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ อ่ามันส่องผ่าน กรอบพลาสติกอีกทีหนึ่งนะค่อนข้างจะ เห็นได้ไม่เต็มร้อยนะครับผม นี่ แต่เนื้อพระนี่สวย อ่า นี่เห็นไหมครับด้านหลัง ยังเห็นคราบขี้เบ้าเก่านะครับผมเบ้าดินไทยเก่า นะครับผมติดอยู่ตามองค์พระอ่านี่สวยมากนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมเป็นพิมพ์นิยม เอ นะครับผมองค์นี้นะครับผมก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมอ่าองค์ต่อมาแล้วก็จะมาดูกันที่ อ่า พิมพ์จิตาครับ องค์นี้จะดูชัดๆจุกๆเลยนะครับผมเนื้อหาสวยมากสำหรับพิมพ์จิตาองค์นี้ อ่า องค์นี้เขาเรียกพายเงิน อ่าเนื้อโลหะ ก็จริงแต่ว่าพายเงินขึ้น อ่าพายเงินขึ้นเนี่ย ภาษาเซียนบอกว่า นี่ ภาษาเซียนบอกว่าพายเงิน ขึ้นเหมือนเงินนะครับผม อ่า ขี้ประหลอดหรือว่าพายเงินขึ้นหรือว่าผิวประหลอดเงินขึ้นนะครับผม ขึ้นตามองค์พระแต่เนื้อพระเนี่ย เป็นเนื้อ ทองระฆัง อ่าหรือว่าเนื้อทองผสม โลหะผสมเราจะเห็นโลหะผสมชนิดอื่นๆผสมเข้าไปนะครับผม ตรงด้านเศียรตรงนี้นะครับผมนี่มี เม็ดแร่ติดมาเม็ดหนึ่ง หรือว่าเม็ดกรวดนะครับผมติดมาอยู่เม็ดหนึ่งตรงนี้อ่ะอ่าเดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ครับ เวลาเราเล่นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับผมให้ท่านสังเกตดีๆอ่าเขาจะเล่นแบบที่ไม่มีรอยช่อรอยชนวนนะครับผมองค์นี้ ภาษารุ่นคุณปู่บอกว่าก้นถ้วย อ่าพระหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาเป็นพระหล่อที่ละองค์หยอดที่ละองค์เทโลหะลงไป อ่าเมื่อกฎเกณฑ์ของโลหะเนี่ยเมื่อเทลงไปก็มีรอยยุบนะครับผมนี่เขาเรียกว่านี่ อ่าไม่เห็นรอยช่อไม่เห็นรอยต่อนะครับผมถ้าเราไปหยิบพิมพ์ขี้ตาขึ้นมาแล้วเห็นรอย ใหญ่ๆเบิ้งๆอยู่เขาจะไม่เล่นนะครับผมก็ถือว่าไม่ทันท่านนะครับผม อ่านี่เห็นไหมครับ เมื่อเทโลหะลงไปปุ๊บเนี่ยอ่าเมื่อโลหะ อ่าเขาเรียกว่า เย็นตัวลง อ่าเห็นเป็นถ้วยอย่างเงี้ย แต่ผมบอกตรงนะสามสิบกว่าปีที่แล้วยี่สิบกว่าปีที่แล้วนักเลงพระรุ่นคุณปู่รุ่นอาจารย์เล่นแต่ก้นถ้วยนะ ก้น ที่เรียบแล้วเป็นมะละเป็นผิว มะละหรือว่าเป็นผิวที่นะจะไม่ค่อยนิยม แต่ถ้าเจออย่างนี้นะ รุ่นคุณปู่นี่คว้าไม่วางแน่นอนนะครับผมผมศึกษาหลวงพ่อเงินมานานนะครับผม อ่าอย่างนี้เนี่ย วางไม่ได้ปู่บอกเลยนักเลงพระรุ่นก่อนเนี่ยต้องกำไว้ในมือแน่นๆเลย นะครับผมทีนี้นะครับผม องค์นี้ มีเซียนท่านหนึ่งเซียนใหญ่ท่านหนึ่ง อ่าของท่านพูดอยู่เป็นประจำว่าอาจจะมีรอยมุ้งรอยตะข่ายแยกๆนะครับผม อ่าดูองค์นี้แหละครับมา นะออกไซด์ความเก่าประหลอดเงินที่ขึ้นที่องค์พระหรือว่าพายเงินที่ขึ้นองค์พระเนื้อหาลักษณะเห็นไหมจมูกโต อ่าพิมพ์ขี้ตานะเขาพางเห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมซูมให้ดูดีกว่านะครับผม เอ๊ะแตกยังไงนะครับผม ผิวแตกย่นยังไงนะครับผมดูเลย องค์นี้แหละครับ บางท่านบอกว่า อย่าคิดว่าผมสอนนะอย่าหาว่าผมสอนนะครับเราเอามาดูกันมาศึกษากันนะครับผมไม่มีใครเกิดทันแน่นอนหลวงพ่อเงินนี่นะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับผมให้กล้องมาโฟกัสก่อนนะครับผม ดูด้านใบหน้าของท่านก่อน สนิมเราจะเห็นรอยแดงๆนะครับผมรอยแดงๆเนี่ยเห็นไหม เป็นบางจุดนะครับผมบางจุด เห็นไหมครับ เขาเรียกว่าสนิมขุมครับ อ่านี่มีรอยเห็นไหมครับ อย่างนี้นะภาษาเซียนเรียกว่าสนิมขุม อ่าสนิมที่เกาะตามเนื้อพระ อ่าดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ นี่ นี่ นี่ตรงเศียรของท่านนะครับผม นี่เห็นไหมครับมีเม็ดแร่นะ อ่าโลหะหนักนะครับผมจะลงก่อน ก็จะมีเม็ดแร่นะครับผมหรือว่าเม็ดกรวดนะครับ ดูซอกความเก่า ดูตามซอกนะ นี่เห็นไหมครับ ขึ้นประหลอดเงินหรือว่าขึ้นพายเงินนะครับ นี่นี่คือพระผิวหิ้งหนึ่งองค์เลยนะ ผมบอกเลยนี่ การเหี่ยวย่นของพระเนี่ยเห็นไหมครับ ธรรมชาติที่สรรสร้างขึ้นเนี่ย ความเก่าเห็นไหมครับ เนี่ย พระองค์นี้ผมดูพิจารณานะครับผมจากใจของผมหรือว่าจาก หลักการพิจารณาผมดูเป็นเนื้อทองระฆังนะครับผมทองผสมโอ้ส่วนเนื้อขันลงหินนี่ได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ สิบกว่าสาย แต่ก็มีพี่ๆใจดีเขาปิดกันก่อนนะครับผม พระทุกองค์มีเจ้าของนะครับผมใครเจอก่อนก็ปิดก่อนนะครับ มีพี่ๆหลายท่านบอกให้ส่งรูปให้ดูก่อนผมอยากทำอย่างนั้นแหละครับผมแต่ก็ทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เอฟ ซี อ่าเพื่อนๆกัลยาณมิตรของเราหลายๆท่านนะก็คอยอยู่นะครับผมเห็นไหมครับนี่ครับ องค์นี้ งาม อ่าเดี๋ยวผมจะ นี่ก้นเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เขาเรียกว่าไม่มีรอยช่อนะครับ ปรากฏให้เห็นนะครับผม นี่ ทีนี้นะครับ ดูหน้าอกตรงนี้นะจริงๆก็ทั่วทั้งองค์พระแหละนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะเห็นชัดที่สุด เห็นไหมครับ รอยแตกรอยย่นที่เซียนว่ากันนะครับผม เนี่ยเป็นตะข่ายนะครับผมรู้ว่า อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ นี่ มีทั่วทั้งองค์พระนะครับผมยิ่งได้ส่องกล้องเห็นไหม พายเงินยิ่งได้ส่องกล้องเนี่ย โหยิ่งชัดเจนเลยพระองค์นี้นะครับผม ยิ่งติดยิ่งชอบอ่ะพูดง่ายๆว่าได้ส่องกล้องแล้วโอ้โหมันเกิด เกิดความประทับใจอ่ะ เห็นไหมครับเนี่ย อ่า แตกเหมือน อ่าเหมือนพระล้าวอ่ะครับผม อ่า ส่องแล้วเห็นทั้งองค์พระแหละครับ ยิ่งส่องใกล้ๆทองผสม หรือว่าแก่ทองพระองค์นี้เนี่ยเหมือนทองอ่ะ เหมือนทองอะครับผมตรงผิวพระที่ เหมือนประหลอดเงินเอ๊ ชักจะเกิดความสงสัยซะแล้วครับผม อ่าเหตุผลที่สงสัยก็คือ พระที่ขึ้นพายเงินพายทองนี่ต้องมีส่วนผสมของ ไม่เงินก็ต้องมีทองหรือนาคนะครับผม ไม่เป็นไร ปล่อยไม่ได้เก็บไว้ได้นะพระ โอ้โหองค์นี้มัน แม่ ขนลุก ได้ส่องดูเนื้อพระแล้วขนลุกนะครับ เห็นไหมครับ ชอบไหมครับ สำหรับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นพิมพ์ ขี้ตาสี่ชายนะครับผมจีวรหงาย อ่าสี่ชายจีวรหงาย นี่สี่ชายตรงนี้นะครับฝั่งนี้ จีวรหงายนี่คือจีวรเนี่ยบางองค์จีวรคว่ำนะครับผม มาดูองค์สุดท้ายนะครับปิดท้ายนะที่องค์พระชัยวัฒน์องค์เล็กๆนี่แหละครับ อ่าชัยวัฒน์ ท่านเจ้ามา อ้าว กล้องไม่ยังไม่ โฟกัส ชัยวัฒน์นี่เห็นไหมครับองค์นี้แก่นาค อ่าเป็นเนื้อสำริดแก่นาคนะครับผม แล้วก็ ชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม พิมพ์เสียนทุยนะครับผม นี่เสียนทุย ทำไมเรียกอย่างนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผมเขาเรียกว่าเสียนทุยนะครับผมมาดูด้านหลังอ่า นี่เห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระเก่าแก่อีกหนึ่งองค์หนึ่งรายการเลยนะสำหรับท่านเจ้ามาพิมพ์นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆกันนะครับหากพี่ๆท่านใดชอบก็ทักมาขอรูปเป็นการส่วนตัวนะครับผมองค์นี้ผมชอบที่โลหะโลหะเขาเก่า แล้วก็ แก่นาคนะแก่โลหะจริงก็เป็นเนื้อสำริดแหละครับ เห็นไหมครับ ออกไซด์ความเก่านะ นี่เห็นไหมครับ นี่ อ่า ถือว่าเป็นหนึ่งพระที่สวยนะ องค์นี้เนี่ย นี่ อ่าโอเคนะ อ่า นี่ครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับผมก็ทักเข้ามาพูดคุยกัน นะครับผมนี่ก็ เดี๋ยวเช้าเช้าวันศุกร์นี้ต้องเดินทางไปนครสวรรค์นะครับ ยังยังไม่ได้ขึ้นทางภาคอีสาน เดี๋ยวไปนครสวรรค์นะครับ ก็ ห้ารายการนะวันนี้ก็ชื่นชอบองค์ไหนนะครับผมทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับดูรูปเพิ่มเติมได้ นะครับผม สุดท้ายก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมต้องบอกคำว่าสวัสดีครับ